พร้อมนะคะ ค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะเอ่อเราก็เข้าสู่บรรยากาศของที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเราก็อดไม่ได้นะคะที่จะนึกถึงว่าเออมันเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ แล้วก็มีความเก่าแก่ของเอ่อโบราณสถานของอุทยานประวัติศาสตร์ แต่ภูมิภาคภาคกลางของเราเนี่ยซึ่งดูแลทั้งหมดเนี่ยเก้าสำนักงานด้วยกันใน สิบเจ็ด จังหวัดของภาคกลาง เราจะเห็นว่าภาคกลางเนี่ยมันมีความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าท่านอยากจะไปเที่ยวทะเล ท่านอยากจะไปเที่ยวป่าเขาลำเนาไพร หรือแม้แต่ท่านจะมาเยือนในถิ่นที่เป็นชุมชนนะคะ มีวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่น หรือสิ่งที่ตรงเนี้ยณที่แห่งนี้ที่ยืนอยู่ก็คือมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เหล่านี้มันแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของภาคกลางที่มีความหลากหลายของสินค้าทางการท่องเที่ยว แต่ด้วยวิถีของคนนะคะ พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้เริ่มจะเรียนรู้กับการที่จะต้องอยู่กับสถานการณ์ของโควิด ทำให้เขาต้องมีการปรับตัว การปรับตัวเนี่ยมันก็เริ่มจากการที่ อ่า อึดอัดอยู่กับบ้านมานาน ทีนี้ถ้าจะต้องออกเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยจะไปไหนดี ก็คงไปไม่ไม่ไปในที่ที่มีคนเยอะๆอ่ะ ทำยังไงจะไปในที่ที่เป็นที่ที่มีบรรยากาศเป็นสภาพธรรมชาติ โปร่งโล่ง เหล่านี้มันเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีเลยสำหรับภูมิภาคภาคกลาง แล้วเราก็ไม่ปฏิเสธค่ะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย เป็นหัวใจของนักเดินทางที่จะต้องส่งออก เราจะ import นักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้ เรา export นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพเนี่ยไปในจังหวัดต่างๆของภูมิภาคภาคกลางได้ ให้มีการเดินทางท่องเที่ยว และในขณะเดียวกันเที่ยวใกล้เนี่ยมันเที่ยวได้ง่ายนะ แล้วโดยการที่เราคำนึงถึงเรื่องของการรักษาระยะห่าง การไปในที่ที่เป็นธรรมชาติ Lifestyle Travel at ภาคกลางเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ดีมากๆ การที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปพฤติกรรมปรับเปลี่ยน ต้องการความปลอดภัย ต้องการความสะอาดมากขึ้น การเดินทางไปเนี่ยก็จะต้องไปในที่ที่เป็นธรรมชาติ สามารถที่จะไปกางเต็นท์กางแคมป์กันนะคะ แล้วก็ไปทำอาหารทานกันเอง แล้วก็เป็นกลุ่มๆเล็กๆที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก ก็ไม่มีความแออัด เหล่านี้ก็เลยทำให้เกิดความคิดที่ว่า Lifestyle Travel at ภาคกลาง เป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีในการที่จะเดินทางในภูมิภาคภาคกลาง ให้เที่ยวใกล้ เที่ยวง่าย อยู่ใกล้ๆ แค่นี้เองนะคะ ด้วยความหลากหลายของ Product ของภูมิภาคภาคกลางค่ะ
วางกลุ่มเป้าหมายไว้ไหมคะว่าเรา เพราะว่านักเดินทางก็คงจะ คงจะมีไม่มากนัก เราวางกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็เรื่องของคาดหวังไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าความอัดอั้นที่เราต้องอยู่ในที่ที่ เอ่อ อึดอัดมานาน ไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัสธรรมชาติ กลุ่มที่จะเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยกลุ่มครอบครัวเลยค่ะ กลุ่มครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อาจจะเป็น เอ่อ กลุ่มครอบครัวที่มีความหลากหลายทางอายุ และในขณะเดียวกันก็จะเป็นกลุ่ม Millennial Family ซึ่งพ่อแม่เองเนี่ยอยาก educate ลูก อยากให้ลูกได้ไปเรียนรู้ธรรมชาติ อยากให้ลูกได้มีโอกาสไปทำกิจกรรม outdoor ต่างๆ หรือแม้แต่พวกเราคนที่เป็นวัยทำงานด้วยกัน เราเครียดกับการที่ต้องทำงาน work from home มานาน ถึงเวลาที่เราจะต้องไปปลดปล่อย ไปเจอกับธรรมชาติอันสวยงาม เหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับการทำงานในเชิงการตลาดของภูมิภาคภาคกลางค่ะ โอเคนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ